3สิ่งที่ต้องรู้สำหรับมือใหม่ อยากเป็นข้าราชการหมายถึงอะไรครับ มือใหม่ที่กำลังลงสนามสอบรับราชการ มือใหม่ในการสอบรับราชการนะครับสำหรับน้องเพิ่งจบใหม่ เด็กที่นักศึกษาที่แบบใกล้จะเรียนจบ หรือว่าคนที่ยังไม่เคยลงสนามนี้เลย ก็จะงงๆถูกไหมผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่คุณจะได้รู้ว่า3สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณจะได้รู้เลยว่าถ้าอยากจะรับราชการ อยากจะสอบรับราชการเนี่ย จะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ ทั้งการวางแผนทั้งเนื้อหาอะไรต่างๆนะครับอ่ะเริ่มเลยนะครับ อย่างแรกที่คุณจะต้องรู้เนี่ย คือ นะบางคนจะงงใช่ไหมว่าเอ๊ะข้าราชการมันมีกี่สังกัดยังไง ผมสรุปง่ายๆว่าข้าราชการเนี่ยมันจะมีหลายเส้นทางด้วยกันนะครับ เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะฮะสายกลางสายกลางไม่ใช่มัชฌิมาปฏิปทาอะไรของพระพุทธเจ้านะสายกลางหมายถึง สายส่วนกลางนะสายส่วนกลางดูง่ายๆจะอยู่ตามกระทรวงทบวงกรม อยู่ตามกระทรวงอยู่ตามกรมต่างๆนะครับ พอรับราชการได้สักพักก็อาจจะถูกส่งไปต่างจังหวัดนะแต่ต่างจังหวัดนี้จะบางทีไปทีหลัง นะครับส่วนใหญ่จะถูกส่งจากกระทรวงหรือกรมให้ไปตจวทีหลัง ผมเลยเรียกว่าเป็นสายกลางนะครับ ทีนี้ต่อมาก็คือสายอะไรสายไกลสายไกลไม่ใช่แบบอนาคตไกลนะไกลกรุงเทพนะครับพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกข้าราชการท้องถิ่นนะครับก็คือพวกอบต อบจ และเทศบาลนะครับแล้วก็พวกเมืองพัทยานะครับพวกนี้รวมไปถึงกทมกทมก็คือ อันนี้ไม่ไกลอยู่กรุงเทพแต่ถ้าน้องอยู่อุตรดิตถ์อิตรดุษอย่างเงี้ยกทมก็ไกลนะครับคือไม่ต้องไปตกใจว่าแบบโอ้โหมันไกลจังไกลปืนเที่ยงคือบางทีสมมุติน้องอยู่ นครสวรรค์อย่างเงี้ยแล้วได้บรรจุในอบจจังหวัดนครสวรรค์หรืออบตในจังหวัดนครสวรรค์อันนี้มันโป๊ะเชะใกล้บ้านเลยนะครับไอ้คำว่าไกลเนี่ยผมเอากรุงเทพเป็นศูนย์กลางมันก็เลยดูเหมือนไกลนะครับพูดง่ายๆอันนี้ก็คือพวกสายบุคลากรข้าราชการท้องถิ่นก็จะมีจำนวนอีกเยอะพอสมควรนะครับพอๆกับส่วนกลางอนาคตสายนี้จะยิ่งมีมากขึ้นเพราะเขาจะกระจายอำนาจการปกครองออกไปนะครับต่อมาสายตลอดเลยนะมึงนะเข้างาน9 8 โมงมึงมา 9 โมงครึ่งตลอดไม่ใช่อันนี้เขียนเล่นนะครับต่อไปคือสายอะไรคือสายพิเศษ สายพิเศษคือพวกข้าราชการพนักงานองค์กรอิสระต่างๆนะครับ หน่วยงานธุรการของศาลของรัฐสภาหน่วยงานของรัฐอื่นๆน่ะที่ไม่ได้จัดอยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าข้าราชการกระทรวงทบวงกรมหรือว่าจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเรียกว่าหน่วยงานอื่นๆของรัฐนะฮะอย่างเช่นพวกสำนักงานศาลสำนักงานรัฐสภานะครับหรือว่าพวกสำนักงานองค์กรอิสระปปชกกต.
กกตสถานะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐปปชอะไรอย่างเงี้ยสตงอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลักๆก็จะมีเท่านี้นะผมสรุปมาให้3สายนะนี่คือต้องบอกว่าทุกอันเป็นข้าราชการหมด ศักดิ์และสิทธิ์เกียรติยศศักดิ์ศรีแห่งพวงมาลัยเท่ากันทุกคนนะครับหมายถึงว่าถ้าคุณต้องการพวกแบบสวัสดิการบำเหน็จบำนาญอะไรแบบนี้ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลยขั้นเงินดงขั้นเงินเดือนอะไรแบบนี้ไม่ได้ต่างกันนะครับเป็นข้าราชการเหมือนกันหมดทีนี้อย่างที่สองที่คุณต้องรู้อ่ะ ทุกเส้นทางมีบันได3ขั้นไม่ว่าจะเป็นข้าราชการสายกลางนะครับก็ต้องไต่บันได3ขั้นกว่าจะไปถึงขั้นสุดท้ายที่เป็นข้าราชการขั้นแรกคือภาคกก่อนนะภาคกก็คือจะสอบวิชาอะไรวิชาที่เขาลงสมัครสอบภาคกภาคกเนี่ยไทยเลขกฎหมายแล้วก็อังกฤษนะครับพอผ่านภาคกถ้ายังไม่ผ่านก็ไปขั้น2ไม่ได้พอผ่านภาคกก็ถึง ไปสอบภาคขอภาคขอคืออะไรทักษะเฉพาะตำแหน่งอย่างเช่นถ้าหนูสอบตำแหน่งพวกเจ้าพนักงานพัสดุก็ต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับกฎหมายด้านพัสดุถ้าสอบด้านทรัพยากรบุคคลก็ต้องรู้ศาสตร์เกี่ยวกับทรัพยากรบุคคลนะครับแล้วแต่ว่าไปสอบตำแหน่งไหนตำแหน่งช่างวิศวะ ศึกษาธิการคุณครูก็ต้องรู้เรื่องการสอนอย่างเงี้ยนะครับช่างก็ต้องรู้เรื่องช่างเรื่องเครื่องยนต์กลไกนะครับเป็นวิชาเฉพาะตำแหน่งไปแล้วแต่จะเลือกนะส่วนภาคคอควายภาคคอคือเลาะฟันออกจากปากให้หมดเพื่อสอบปากเปล่า พอผ่านภาคขอแล้วก็มาสอบสัมภาษณ์นะครับ ตัวคลิปการสอบสัมภาษณ์ยังไงก็ฝากดูในช่อง YouTube พี่แมงปอก็ได้นะครับก็เคยมีแนะนำเอาไว้ นะครับภาคกภาคขอภาคคอภาคกเนี่ยเดี๋ยวแนะนำว่าภาคกจะมีวิธีเตรียมสอบยังไงที่แบบได้ฟรีผมมีเตรียมไว้ให้แล้วนะครับสำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่าทุกคนทีนี้มาดูอย่างนี้ก่อนถ้าคุณอยากจะสอบสายกลางนะหมายถึงข้าราชการสายกลางกระทรวงทบวงกรมก็ต้องภาคกก่อน ของกพ.ภาคขอภาคคอ ทีนี้ถ้าคุณจะสอบสายไกลสายท้องถิ่นนะครับ ก็สอบภาคกท้องถิ่นภาคขอแล้วก็ภาคคอคุณอยากจะสอบพวกสายพิเศษโดยปกติก็สอบภาคกภาคขอภาคคอพูดง่ายๆว่าทุกสายมันก็ต้องไต่บันได3ขั้นถึงจะได้เป็นข้าราชการเนี่ยถ้ามายืนอยู่บนนี้แล้วอ่ะถึงจะเรียกว่าข้าราชการนะครับก็ใส่หมวก <laughs> ใส่เครื่องแบบชุดขาวข้าราชการทีนี้มันมีเทคนิคนิดนึงอย่างนี้ครับ คือภาคกอเนี่ยไอตัวภาคกอเนี่ยถ้าคุณมีภาคกอที่เป็นของกพนะ มันเหมือนกับว่าคุณเนี่ยมีภาคกอของกพใช่ไหมคุณก็สอบภาคขอ ภาคคอของข้าราชการสายกลางได้ แต่ทีนี้อนาคตนะครับถ้าคุณมีภาคกของกพแล้วคุณอยากจะสมัครสอบสายไกลสายท้องถิ่น คุณก็ไม่ต้องมาสมัครภาคกของท้องถิ่นอีกก็ได้คุณก็ไปสมัครภาคขอภาคคอเลยเห็นไหมฮะหรือองค์กรอิสระหลายๆองค์กรนะครับหรือหน่วยงานของรัฐองค์กรตามรัฐธรรมนูญพวกนี้อย่างเช่นล่าสุดสำนักงานศาลยุติธรรมอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดอะไรแบบนี้ บางทีเขาก็ เปิดสอบถ้าคุณมีภาคกกพเนี่ยคุณก็ไปสอบภาคขอภาคคอได้เลย ที่เขาตะบี้ตะบันลงสมัครภาคกกพเนี่ยเพราะว่า ภาคกกพมันเหมือนมันเป็นใบผ่านที่แบบเป็นไลเซนส์ที่ใช้ได้ ทุกตำแหน่งอะนะฮะ แต่สมมุติถ้าคุณไม่มีภาคกกพล่ะทำยังไงนะครับถ้าไม่มีภาคกกพก็ยังพอมีหนทางครับถ้าไม่มีภาคกกพผมจะบอกว่าคุณต้องลุ้นครับ ลุ้นอะไรวะ ลุ้นว่าหน่วยงานนั้นน่ะจะเปิดภาคกของตัวเองหรือเปล่า ถ้าเขาเปิดภาคกของตัวเองอย่างเช่นท้องถิ่นอย่างเงี้ยคนไม่มีภาคกกพเขาก็เปิดภาคขอภาคกของตัวเองก็จะสอบวิชาไทยเลขกฎหมายอังกฤษเหมือนกับข้อสอบกพแต่เขามาออกเองไม่ได้ใช้ของกพนะครับเขามาออกของเขาเองแต่วิชาเดียวกันเห็นไหมวิชาคล้ายๆกัน แต่ถ้าบางหน่วยงานลุ้น นะครับอย่างสำนักงานบางที่อย่างเงี้ยที่เป็นสายพิเศษอย่างเงี้ยเป็นองค์กรอิสระ เขาเปิดรับสมัครสอบเขาบอกเลยว่ารับเฉพาะคนมีภาคขอกับภาคคอคือเขาไม่เปิดภาคกอของเขาเอง คุณก็ไม่มีสิทธิ์สมัครสอบถ้าคุณไม่มีภาคกอของกพนะครับก็เรียกว่าถ้ามีภาคกกพมันค่อนข้างอุ่นใจนะฮะมันค่อนข้างอุ่นใจถ้าไม่มีต้องลุ้นเอา นะฮะอย่างเช่นพวกตอนนี้คนจะสอบท้องถิ่นก็ต้องลุ้นเอาว่าพอประกาศออกมาเนี่ย คนไม่มีภาคกกพเขาจะเปิดภาคกของท้องถิ่นให้สอบไหมอย่างเงี้ยนะหรือถ้ามีภาคกของกพจะเป็นใบผ่านได้ไหมอย่างเงี้ยแต่ถ้าโดย คาดคะเนในอนาคตเนี่ยแทบจะ ทุกตำแหน่งและถ้ามีภาคกกพคือคุณไปสอบขอคอได้เลยของข้าราชการทุกสังกัดนะครับ ทีนี้อย่างสุดท้ายที่ต้องรู้อ่ะเรามาวางแผนนะเรามาวางแผนกันดีกว่าว่าสิ่งที่ต้องทำอย่างที่3เนี่ย เราต้องรู้แล้วว่าสิ่งที่ต้องทำคืออะไรสำหรับมือใหม่นะสำหรับมือเก๋าเจนวงการเนี่ย ผมไม่ค่อยเป็นห่วงและผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะมีบทเรียนพอสมควรว่าจะต้องวางแผนกันยังไง สำหรับมือใหม่บ้างนะครับผมจะบอกอย่างนี้ตอนที่หนูหนูเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันจะมีแค่ปี4ถูกไหมคณะทั่วไปปี1ปี2ปี3ปี4อันนี้คือจำนวนปีทั้งหมดถ้าเข้าเรียนตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายก็คือประมาณ365วันอย่างเงี้ย ใน1ปีก็คือปี2ปี3ปี4นะครับมันก็จะมาสิ้นสุดเอาปี4เราก็เรียนจบแต่ชีวิตการสอบรับราชการมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างนั้นนะเพราะถ้า ปีที่1อ่ะคุณจบมาปี1ของการสอบแล้วคุณก็สอบไป สอบไม่ผ่านอ่ะปีที่2สอบไม่ผ่านอีกปีที่3ปีที่4มันไม่มีใครมาขีดเส้นตายให้คุณนะคุณก็จะมีปีที่5ปีที่6ปีที่7ปีที่8ปีที่9ปีที่10อยู่เรื่อยๆ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนให้ดีเพื่อที่เนี่ยเส้นนี้มันจะได้เป็นเส้นสุดท้ายเป็นปีแรกที่สอบและเป็นปีสุดท้ายที่สอบเพราะว่าสอบได้แล้ว วิธีการวางแผนอยู่อย่างนี้ครับผมจะบอกว่าเมื่อกี้คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าการสอบเนี่ยมันมีภาคกภาคขอภาคคออ่ะเพราะฉะนั้นผมจัดรูปแบบการสอบมันจะมีอย่างนี้ครับแบบบ่อยๆแต่กร่อยเดี๋ยวจะบอกว่าอะไรคือกร่อยนานๆทีแต่สุดปังและมาแบบเรื่อยๆมาเรียงๆนกบินเฉียงไปทั้งหมู่อ่ะอย่างนี้ก่อนนะอย่างแรกบ่อยๆแต่กร่อยว่ะคืออะไรครับก็คืออีการสอบกพ.ทำไมการสอบกพ.ถึงบ่อยๆแต่กร่อยเพราะแม่งเปิดทุกปี นะครับใน1ปีเนี่ยมันจะเปิดประมาณเดือนมกราพูดง่ายๆว่าประมาณเดือนแรกของปีเนี่ยเปิดแล้วเนี่ยทุกๆเดือนมกราแทบมกรากุมภาเนี่ยฮะต้นๆเนี่ยต้นๆกุมภาอย่างช่วงเนี้ยนะเปิดแล้วทุกปี เชื่อขนมกินได้เลยว่ายังไงก็เปิด นะครับมาทุกปี นะจะสอบช่วงไหนสอบช่วงกลางๆปีโดยประมาณนะมิถุนากรกฎาป่ะผมประมาณเนี้ยสอบ เนี่ยเพราะฉะนั้นตารางชีวิตของมนุษย์ที่ยังสอบไม่ผ่านเนี่ยช่วงนี้ฮะช่วงที่ผมลากเส้นม่วงเนี่ยจะเป็นช่วงที่มึงอย่าไปพึ่งไปจีบเขาอย่ามึงไปชวนเขาไปไหนมึงอย่าพึ่งไปยุ่งอย่าเลยกับชีวิตเขาเพราะเขาจะต้องอ่านหนังสือสอบให้ผ่าน นะครับแต่ทำไมผมถึงบอกว่าบ่อยๆแต่กร่อยว่ะนะฮะ คือสอบกพ.อ่ะพอผ่านแล้วเนี่ยมันก็ยังมีบันไดกพ.คือภาคกไง ผ่านแล้วมันก็ยังไม่ได้เป็นข้าราชการเลยถูกไหมมันก็ยังต้องไปรอภาคขอแล้วก็ภาคคออีกผมถึงบอกว่าคนผ่านกพ.นะผ่านแล้วมันไม่ได้ดีใจอะไรมากมันจะไม่เหมือนเวลาคนผ่านอย่างเช่นท้องถิ่น มันสอบทีเดียวรวดพอผ่านแล้วมันแทบจะได้เป็นข้าราชการเลยอะรอเรียกบัญชีนะครับเพราะฉะนั้นกพ.เลยเรียกว่าบ่อยๆแต่กร่อย นะครับทีนี้ ปัญหาคือเวลาคุณสอบกพ.อย่างเงี้ยอ่ะพอพ้นวันสอบแล้ว ไอ้เวลาว่างคุณไม่ยอมอ่านต่อ ถูกไหมคุณไม่ยอมอ่านต่อคุณก็ปล่อยมันลืมเข้ารกเข้าพงคืนครูคืนติวเตอร์คืนผมหมดอย่างเงี้ย พอไปปีต่อมาอ้าวกูจะขยันแล้วเปิดเทอมฉันจะเป็นคนใหม่ตั้งเป้าใน Facebook ประกาศให้โลกรู้อ่ะกูขยันอยู่แค่นี้ปรากฏว่าก็หลังสอบเสร็จก็ทิ้งร้างห่างพอปี3เอาใหม่ตั้ง status โชว์ Facebook เพื่อนเอาเท่ เนี่ยคือมันจะมีช่วงที่คุณทิ้งว่างอย่างเงี้ยต้องกี่เดือนอ่ะครึ่งปีอ่ะ เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำนะครับสำหรับคนที่ดูอยู่เลยนะครับคุณรู้อยู่แล้วว่าข้อสอบภาคกเนี่ยมันเหมือนเหมือนกันนั่นแหละนะฮะมันก็คือวิชาเดียวกันเนี่ยขั้นที่1เนี่ยเลขไทยกฎหมายเพราะฉะนั้นในเมื่อคุณรู้ว่ามันเปิดบ่อยๆทุกปีอยู่แล้ว อ่านแม่งทั้งปีเลยครับคืออย่าให้มันเป็นเส้นอย่างนี้ให้มันเป็นเส้นยาวอย่างนี้คืออ่านไม่หยุดเลยจนกว่าจะผ่าน เพราะถ้าปีแรกพลาดพอไปปี2เนี่ยน่าจะเป็นปีสุดท้ายที่คุณสอบติดแล้วอันนี้ปรารถนาดีให้ทายผมปัจจุบันผมพี่แมงปอนะมีอายุราชการ10เริ่มราชการปี63 64เนี่ยแหละ ตีซะว่ามีอายุราชการ10ปีพอดี ผมสอบมา6ครั้งนะครับผมไม่อยากให้คุณสอบเยอะไปกว่าผม นะได้ไม่เกิน2ปีอะหรือปีเนี้ยที่คุณดูอยู่เป็นปีสุดท้ายแนะนำเลยเทคนิคมีอยู่อย่างเดียวคือเดี๋ยวจะบอกด้วยว่าให้เตรียมตัวที่ไหนถึงจะง่ายและฟรีนะครับก็นี่เลยนะฮะ ลากยาวไปเลยเพราะยังไงก็ตามไอ้การสอบภาคกกพเนี่ยแม่งสอบทุกปีอยู่แล้ว คุณไม่ต้องมานั่งรอให้มันประกาศสอบหรอกรู้อยู่แล้วยังไงกูต้องสอบทุกปีอยู่แล้วก็อ่านลากยาวไปเลยมันจะได้ผ่านตั้งแต่ปีที่1อย่างน้อยก็ปีที่2ห่วยๆก็ปีที่3อ่ะให้มันจบอยู่แค่นี้นะครับให้มันจบที่รุ่นเรานะ ต่อมา นานๆแบบสุดปังนานๆแต่สุดปังคืออะไรเมื่อกี้เคยแอบสปอยแล้วคือท้องถิ่นเพราะกพเนี่ยสอบกขคกอย่างเดียวผ่านไปก็ต้องไปขึ้นขอกับคอต่อแต่ถ้าท้องถิ่นเนี่ยบางทีมันสอบรอบเดียวเลยอาจจะไม่ใช่วันเดียวกันนะครับแต่ว่ามันสอบในห้วงเวลาเดียวกันกกับขอพอผ่านก็ไปสอบคอเลยตุ้มเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นานๆแต่สุดปังคือท้องถิ่นท้องถิ่นเนี่ยมันจะสอบยังไงคือ อย่างนี้ครับมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ว่าจะเปิดทุกๆกี่ปี หรือทุกๆเดือนไหนนะครับทุกวันนี้ผมก็ภาวนาอยู่ว่ามึงเปิดสักที อาจจะเปิดปีนี้ปีที่1ที่คุณลงสอบอาจจะเปิดช่วงเดือนนี้ เปิดสอบช่วงเดือนนี้แล้วก็ไปสอบเอาช่วงเดือนนี้ ปีที่2อาจจะไม่เปิดนะครับปีที่3ไม่เปิด ปี4เปิดช่วงเดือนนี้สอบช่วงเดือนนี้ อย่างเงี้ยปี5เปิดแม่งท้ายปีเลย แล้วก็ไปสอบเอาประมาณต้นปีที่6อย่างนี้ก็ได้นะครับคือท้องถิ่นเอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้หรือแม่งอาจจะไม่เปิดอีกแล้วอย่างเงี้ยไปเปิดเอาปีที่6เลยเขาเรียกว่านานๆมาที แต่เป็นนานๆแบบสุดปังนะครับเดี๋ยวเขียนก่อนสีม่วงคือภาคก สีม่วงคือกพภาคกสีแดงคือท้องถิ่น นะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่อ่านหนังสือกพ มายาวนานไม่ต้องรอว่าประกาศเปิดสอบเพราะยังไงกูก็ต้องสอบทุกปีอยู่แล้วถูกไหม จะได้กำไรเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าภาคกของท้องถิ่นเนี่ยวิชามันก็คือไทยเลขกฎหมาย อิง เหมือนกันอะมีกฎหมายอาจจะแตกต่างนิดหน่อยเลขก็ท้องถิ่นง่ายกว่าไทยก็คนละแนวแต่ก็คือมีความคล้ายคลึงกันอยู่ คุณก็จะพร้อมสอบเลย โอเคนะอาจจะอัปเดตแนวข้อสอบเพิ่มนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยคุณก็จะพร้อมสอบทันที นะครับมันไม่ต้องมาเหมือนกับรื้อฟื้นอะไรใหม่มาก นะแล้วต่อมานะครับ เรื่อยๆมาเรียงๆนกบินเฉียงมาทั้งหมู่นะ มาแบบเรื่อยๆคือภาคขอ ภาคขอนี่คือพวกส่วนราชการต่างๆเนี่ยนะครับอย่างเช่นกรมในประเทศไทยยังมีเป็นร้อยกรมอ่ะกรม A กรม B กรม C อย่างเงี้ย นะครับ เขาก็จะเปิดแบบมาแบบเรื่อยๆก็คือจริงๆมีทุกปีแหละแต่ว่าอาจจะไม่ใช่แบบกรมเดียวกันนะอย่างเช่นปีนี้ในช่วงเดือนนี้กรม A เปิดนะครับส่วนมาปีที่2ในช่วงเดือนนี้กรม A เปิดอีกรอบในช่วงเดือนนี้กรม B เปิดในช่วงเดือนนี้กรม C เปิด มาปีที่3ในช่วงเดือนนี้กรม X Y Z เปิดแล้วก็มาในช่วงเดือนนี้กรม J เปิดในช่วงเดือนนี้กรม K เปิดในช่วงเดือนนี้ของปีนี้กรม M N O P เปิดในช่วงเดือนนี้ของเดือนนี้กรม T U V อย่างเงี้ย มันจะเปิดแบบมั่วซั่ว เปิดบางทีรับ5ตำแหน่ง10ตำแหน่ง100ตำแหน่ง500ตำแหน่งอ้าวไอ้นี่รับ1ตำแหน่ง2ตำแหน่ง10ตำแหน่งคือต่างกรมต่างเปิดนะครับ ถ้าเห็นไหมคือถ้าคุณผ่านภาคกกพ คุณมีใบเซอร์ภาคกกพเนี่ย คุณก็จะได้สิทธิ์ในการไปสอบภาคขอทีนี้ปัญหาคือบางทีคุณเล็งนานไงปีหนึ่งกูยังไม่ขยันจริงจังดีกว่าเดี๋ยวกูค่อยไปขยันตอนปี2ของการสอบสอบรอบแรกดูเชิงปรากฏว่าไอ้กรม A ที่มึงอยากไปทำงานสมมุติเป็นกระทรวงต่างประเทศอย่างเงี้ย มันเปิดในปีที่1อ่ะ พอมาปีที่2อ่ะมันเปิดอีกแต่มึงยังไม่ผ่านพอมาปีที่3มึงเรื่อยๆมาเรียงเกินอย่างเงี้ยปีที่3ปรากฏว่าไอ้กระทรวงต่างประเทศแม่งไม่เปิดแล้วอย่างเงี้ยมีแต่กรม X Y Z กรม J อย่างเงี้ยแล้วคุณไม่อยากไปทำงานในองค์กรนี้อ่ะ เพราะฉะนั้นพอคุณไม่มีภาคกคุณก็ไม่สามารถสอบได้เกิดคุณมาผ่านภาคกในปีนี้อ่ะคุณมาผ่านภาคกในปีนี้ X Y Z อาจจะเป็นกรมที่คุณไม่อยากทำงานมันไม่ใช่ตัวตนอะไรแบบเนี้ย เนี่ยกว่าจะรอให้ไอ้กระทรวงกรม A เปิดอีกทีเนี่ยบางทีไม่ รออีก6ปีก็ไม่เปิดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า ถ้าจะมีสิ่งไหนที่ผมแนะนำเลยนะครับหนึ่งคือคุณอ่านหนังสือสอบภาคกกพต่อเนื่องไม่มีหยุดไม่มีหย่อนจนกว่าจะได้รับราชการจนกว่าจะสอบผ่านได้กัน เพราะว่าอะไรภาคกมันเปิดสอบทุกปีอยู่แล้วใน timing เดิมๆในห้วงเวลาเดิมๆคุณไม่ต้องมารอว่าแบบประกาศเปิดสอบก่อนแล้วกูค่อยอ่าน อ่านไปเลยสอบเสร็จก็อ่านประกาศผลว่าไม่ผ่านก็อ่านต่อนะครับ ถ้าประกาศผลว่าผ่านแล้วก็ช่างก็ไม่ต้องอ่านต่อเห็นไหมคุณก็มีสิทธิ์จะเลือกแล้วว่าจะไปสอบภาคขอที่ไหนอย่างเงี้ยภาคขอที่ไหนเงี้ยก็ไปเลือกเอานะครับพอผ่านภาคขอก็ไปสอบภาคขอก็จบชีวิตของการสอบก็ได้เริ่มต้นชีวิตข้าราชการ นะ ถ้าภาคกกพยังไม่ผ่านแต่คุณอ่านสม่ำเสมออ่ะมันอาจจะมีบางปีดวงดีอย่างเช่นปีเนี้ยท้องถิ่นเปิดชัวร์แต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่คุณก็ได้เอาความรู้ที่ใช้อ่านภาคกมาอ่านไอ้พวกข้อสอบท้องถิ่น นะครับแต่มันก็ไม่ได้โชคดีทุกปีอ่ะสมมติถ้าปีที่2ของการสอบแม่งไม่เปิดอ่ะมันเปิดภาคกกพอย่างเดียวแล้วคุณเพิ่งเอามาขยันเอาตอนช่วงก่อนสอบอย่างเงี้ย คุณพลาดกรมต่างๆที่เปิดสอบหลายกรมนะครับซึ่งกรมที่เปิดสอบภาคขออย่างเงี้ยมันตอบไม่ได้ว่าปีไหนกรมไหนจะเปิดบ้างนะครับเปิดเยอะเปิดน้อยตอบไม่ได้มันแล้วแต่จังหวะชีวิต นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมแนะนำคืออย่างแรกถ้าไม่รู้จะทำอะไรนะตอนนี้นะผมก็เข้าใจตอนที่ผมเพิ่งจบมาใหม่ๆในปีผมจบปีอะไรวะปี49ตอนที่จบปี49ใหม่ๆอ่ะโอ้ยผมโคตรงงเลยครับ นะผมไม่รู้หรอกต้องเริ่มต้นยังไง บอกเลยว่าถ้ายังงงๆไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงกับอายุกับชีวิตราชการชีวิตการสอบรับราชการนะครับอย่างแรกเลยนะครับอย่างแรกเลยคือ อ่านกพภาคกไว้ก่อนไว้ตุนนะครับมันเป็นเสบียงบุญที่คุณใช้ตุนเอาไว้นะฮะทีนี้ถามว่าเอ๊ะแล้วจะเตรียมตัวสอบภาคกง่ายๆยังไงนะครับ นะอ่ะ ง่ายๆอ่ะคุณเข้า Facebook อย่างนี้นะแล้วคุณกดแฮชแท็กนะครับแฮชแท็กเขียนว่า88คิดติว เนี่ย88คิดติวแล้วกดค้นหา นี่มันก็จะมีอันนี้เป็นคนหล่อๆคนหนึ่ง <laughs> ผมเองแหละผมก็คือคนนี้ครับพี่แมงปอนะฮะ แล้วก็ผมทำลายแทงสมบัติเอาไว้เนี่ยฮะรูดเร็วๆนะ ท่อนแรกก็จะมีทั้งหมดเป็นคอร์สเรียนใน YouTube มีเอกสารให้โหลดด้วยนะครับเป็นการเอาข้อสอบภาคกอจริงๆจังๆ5ปีย้อนหลังมาติวให้เลยฟรีๆมีเอกสารให้โหลดด้วยนะคุณอยากรู้ว่าข้อสอบเป็นยังไงแนวข้อสอบเป็นยังไงกดดูตรงนี้ได้แล้วทีนี้ระหว่างทางที่ทำเพจเนี่ย มันก็ชอบมีคนมาถามมา inbox เนี่ยมี inbox เด้งมาอีกแล้วเนี่ยตอนเนี้ยนะฮะผมก็เอาข้อสอบที่ถูกถามบ่อยๆข้อสอบจริงจากห้องสอบเนี่ยมาติวเจาะเป็นเรื่องๆอย่างเช่นอย่างเงี้ยเรื่องเงื่อนไขสัญลักษณ์ก็มีอยู่ทั้งหมดกี่ตอน6 7 8 9 10 11 11 ตอนอย่างเงี้ยเจาะจี้เป็นทีละเรื่องทีละเรื่องข้อสอบจริงอะไรแบบเนี้ยนะครับหรืออย่างเนี้ยเลขทั่วไปมี4ตอนนะครับอะไรวะตารางข้อมูลมีอยู่ 3-4 ตอนเนี่ยประมวลกฎหมายอาญาประมวลกฎหมายโน่นนี่ก็คือติวเจาะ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 ไปทีละเรื่อง คุณดูให้หมดเนี่ยภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษมีครบทุกวิชานะฮะนี่คือการเตรียมตัวสอบภาคกอที่ง่ายรวดเร็วประหยัดตังค์และตรงจุดที่สุดแล้วที่แนะนำเอาไว้นะครับทีนี้ นะฮะ พอคุณเพียบพร้อมแล้วนะฮะ ผ่านภาคกอแล้วนะครับจังหวะไหนก็ตามที่มันเปิดท้องถิ่นคือจริงๆผมว่าไม่ต้องถามผมหรอกว่าควรสอบดีไหมผมจะบอกทุกคนเลยควรสอบไว้เถอะ ไม่แน่อนาคตคุณเนี่ย อาจจะไปในสายของข้าราชการท้องถิ่นคือภาคกกพเข้าใจไหมพอผ่านภาคกกพใช่ว่ากรมที่คุณเล็งตำแหน่งที่คุณเล็งมันจะเปิดเลยเนี่ยไอ้เขียวๆเนี่ยมันเป็นแบบมาเรื่อยๆมาเรียงๆมันไม่มี timing ที่แน่นอน ถ้าคุณไปสอบท้องถิ่นบางทีบางคนน่ะรอกรมที่ตัวเองต้องการไม่เปิดสักทีตำแหน่งตัวเองต้องการไม่เปิดสักทีรอไปรอมาเอาท้องถิ่นเปิดสมัครสอบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเรียกบรรจุได้บรรจุท้องถิ่นก่อนทั้งที่ผ่านภาคกมาเป็น2 ปีแล้วอย่างเงี้ย บางคนสอบภาคกครั้งแรกผ่านแต่เพื่อนบางคนเนี่ยสอบไม่ผ่านสอบไม่ผ่านพอปีที่3เพื่อนคนนั้นสอบติดท้องถิ่น แวบเดียวได้บรรจุก่อนไอ้คนแรกอีก <laughs> เนี่ยผมถึงบอกว่าเก็บถ้าไม่รู้จะทำอะไรดูภาคกอไว้ก่อนแล้วเวลามันมีตำแหน่งท้องถิ่นเปิดอะไรแล้วคุณสมัครได้นะก็สมัครด้วย นะครับ ยิงมันสองทางสร้างความเป็นไปได้ทั้งสองทางนะฮะมันไม่แน่ไม่นอนหรอก timing ที่ผมเขียนเนี่ยว่าโอกาสของคุณจะมาถึงเมื่อไหร่นะครับขอให้ทำตัวให้พร้อมไว้ นะฮะผมเชื่อว่าเนี่ยแหละคือหัวใจของการเตรียมตัวสอบรับราชการจากตัวผมเองที่ตกมา6รอบ นะครับผมทำได้ทุกคนก็ทำได้นะครับผมไม่ได้ฉลาดออกแนวโง่ด้วยทุกวันนี้รับราชการมาจะ10 ปีแล้วอยู่2องค์กรใหญ่นะครับก็คือที่แรกคือกระทรวงการคลังอย่างเงี้ยที่2ก็คือที่ปัจจุบันนะครับขออนุญาตไม่บอกเดี๋ยวมีคนมาดักตีที่ทำงานนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นขอบพระคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ดูอยู่รวมถึงพี่ๆที่อาจจะอยากเปลี่ยนจากงานเอกชนมางานราชการเชื่อว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์เห็นแนวทางนะครับแล้วก็ชี้แนะให้แล้วว่าถ้าอยากได้ในเชิงวิชาการแนวข้อสอบอะไรที่มีทำไว้เรียบเรียงให้อย่างสวยหรูอูฟูดูที่ไหนนะครับอย่าลืมแฮชแท็กแล้วก็88คลิปติวก็จะเจอนะครับขอบพระคุณครับผม นะผมพี่แมงปอนะจ๊ะช่วยกันแชร์ด้วยนะ